สวัสดีครับบ้านไร่นารดานะครับ หลังจากการปลูกกาแฟเสร็จ วันนี้เราก็ มาปลูกแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรนี้ก็ เอาต้นพันธุ์มาจากบ้านไร่ชมพูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปลูกนะครับ จะปลูก สังเกตว่า จะเป็นแถวเดียวกับต้นกาแฟนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น สายน้ำหยด ต้นแก้วมังกรจะเป็นต้นแรกที่ได้รับน้ำนะครับ ส่วน ทำไมถึง ใช้ ล้อยางนะครับ หรือว่าใช้ไม้ หลายท่านก็อาจจะ ใช้เสาปูน แล้วก็เป็นท่อปูนนะครับ แต่ว่า เนื่องจาก ที่แปลงนี้ก็พอมีไม้ ที่ หลงเหลืออยู่บ้างนะครับ ก็เลย ตัดแล้วก็ นำมาผ่า ต้นหนึ่งก็ได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เสานะครับ ส่วนที่ใช้ล้อยาง เนื่องจาก งบประมาณไม่พอนะครับ ต้องประยุกต์ใช้ครับ ก็เห็นหลายท่านที่ใช้ก็ เกิดผลอยู่นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังปลูก คนปลูกนะครับ ส่วนที่อื่นอาจจะ มีแต่ผู้หญิงปลูก แต่วันนี้ เป็นผู้ชายล้วนนะครับ รับรองแก้วมังกรลูกดกแน่นอน คนที่ปลูกก็ ลูกสามนะครับ เรามาดูวิธีการปลูกนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่เรา ปลูกต้นแก้วมังกร
แยกแยก
ก็ได้ประสบการณ์
อีน้อยๆหั่น
อืมอืม เสียงสีชมพู
อืม
ตรงนี้ต้นกาแฟก็กำลัง ใบใหม่ก็กำลังโผล่ออกแล้วนะครับ ก็แปลว่า กำลังติด นะครับ รากก็กำลัง ดูด หากินอาหารนะครับ โอเคนะครับบ้านไร่นารดายังไงถ้า ปลูกอะไรก็อยากจะอัปเดต ให้พี่น้องได้ดูนะครับเผื่อมี ในการแชร์ประสบการณ์ ยังไงก็ตำหนิติชมได้นะครับ สวัสดีครับ